ไม่ได้จบเพียงแค่นี้เราเตรียมวันนี้มา370เพลง ร้องไปแล้ว300เหลือ70นะจ๊ะ
ว่าทำไมมันผ่านไปเร็วจังเลยอ่ะ
อะไรนะ
แป๊บเดียว300เพลงแล้วเหรอ
อุ้ยยังไม่เปียกเลย
เฮ้ยคนละที่
อะไรนะ
ต้องให้เช็คข้างบน อ่ะใครจะเอาไปดมเดี๋ยวหนูโยนให้
คุณนะ โอ้ตอนแรกดูสวยแล้วนะ ไม่น่าเชื่อเลยมีคนแบบฉันด้วยฮะโอเคไป ขอเสียงคนแก่หน่อยแล้ว เอาไม่มีโอ้โหเหลือเชื่อ
ใครจะร้องอ่ะ
ไม่มีหรอก ฝากวางนะอย่าไปดมนะ เฮ้ยชุดสวยจังเลย ไม่เห็นสั้นเลยอ่ะ สั้นยัง อันนั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันนั้นไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากแต่ใคร จะบ้าหรือไรคนที่ทะเล สมัยนิยมแล้วยะ ไม่เกะกะทำให้ฉันหนเก อวบอันเขาคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้ละนะ อยากมองเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งคอยกุกนิ่งตามองแล้วยังว่าระวังให้ดี หนุ่มๆมาปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีก2 วันฉันนุ่งให้สั้นละวันนี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์อ้าวช่วงนี้เป็นช่วงที่ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเจ้าหลานคุณมาฝากบนเวทีนะคะ
ขออนุญาตฝากแดนเซอร์สักตัวหนึ่งนะคะ
เอามีใครอยากจะขึ้นมาไหมมาเลย มาค่ะมาค่ะ ให้แค่2 เพลงเท่านั้น อันดังมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นออกไปเลยลูกไป เรื่องของฉันนั้นไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากแต่ไกล จะบ้าหรือไรคนที่ทะเลอ้าวใครเอาลูกมาฝากอีกบ้างนิยมแล้วอย่าไอ้ลูกมา ไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นเก อวบอันเขาคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้ละนะ อยากฟังเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุกนิ่งตามองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มๆมาปากมากจริงนะ ฉันชอ อิสระเสรีชี้ใครวะ อีก2 วันจะนุ่งให้สั้นละวันนี้ ฉันมีของดี ฉันได้กล้าโชว์หันหลังหันหลังฉันมีของดี ฉันได้กล้า
แม่
โชว์
ดีนะใส่กางเกงเอาไว้
ดีนะ เออ
ขอต้อนรับเข้าสู่งาน